พิธีแถลงข่าว ผลงานวิจัยข้าวเพื่อสุขภาพภายใต้ชื่อโครงการข้าวใบบุญ บริษัทเซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปจำกัดและมหาวิทยาลัยขอนแก่น ณ อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานแถลงข่าว ผลงานวิจัยข้าวเพื่อสุขภาพภายใต้ชื่อโครงการข้าวใบบุญ เพื่อแบ่งปันความสำเร็จและความก้าวหน้าทางด้านการพัฒนาวิจัยและผลิตภัณฑ์ ภายใต้การดำเนินงานของหน่วยงานภาคเอกชน บริษัทเซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปจำกัดและมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในปัจจุบันการพัฒนาวิจัยและผลิตภัณฑ์เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยยกระดับสินค้า เพิ่มคุณค่าและศักยภาพให้กับผลผลิตเพื่อการแข่งขันในตลาด รวมถึงการสร้างโอกาสให้ธุรกิจเกิดการเติบโตและมีความก้าวหน้าของสังคมและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งการพัฒนาและวิจัยนั้นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดตั้งศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการทำงานวิจัยและบริการวิชาการด้านการแพทย์แม่นยำ เกษตรแม่นยำ และโภชนาการแม่นยำ โดยใช้เทคโนโลยีฟีโนมิกเป็นเครื่องมือและกลไกสำคัญ ในการพัฒนางานวิจัยของนักวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น และนักวิจัยจากทางภาคหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงการให้บริการวิชาการ การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างครบวงจร ตั้งแต่ขั้นตอนการหารือเกี่ยวกับโจทย์วิจัย การออกแบบการวิจัย การดำเนินการวิจัยตลอดจนถ่ายทอดผลการวิจัยให้กับผู้ใช้บริการ เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากฐานการวิจัยและพัฒนาของประเทศ รวมถึงช่วยเพิ่มความเป็นเลิศของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ด้านการแพทย์ การเกษตร และโภชนาการอาหารและยา ทั้งในภาครัฐและเอกชน ขอขอบคุณคณะผู้วิจัยจากศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และบริษัทเซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปจำกัด ที่ได้มาแบ่งปันองค์ความรู้และประโยชน์จากการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีฟีโนมิกสำหรับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเพื่อสุขภาพ จากนั้นได้เปิดเวทีเสวนาในหัวข้อผลงานวิจัยข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวใบบุญ โดยมีผู้ร่วมเสวนาได้แก่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์ดอกเตอร์มนมานิดาสุขสวัสดิ์ กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการขับเคลื่อนการทำงานวิจัยและบริการวิชาการ ทางด้านฟีโนมิกมหาวิทยาลัยขอนแก่น คุณธนพรกุลทวัชสิรินักวิจัย คุณเฉลิมชัยทัดทาน บริษัทเซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปจำกัด คุณวนิรดาศรีโย บริษัทเซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปจำกัด ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุธารพเพชรบุรณิน ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการทำงานวิจัยและบริการวิชาการทางด้านฟีโนมิก ศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น และคุณสิรินทร์ประเสริฐสัง สถานีวิทยุโทรทัศน์ เอ็น บี ที ข้าวใบบุญคือข้าวที่ผ่านกระบวนการเจลาติไนเซชัน ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้สารอาหารในเปลือกข้าว เข้าไปอยู่ในเนื้อข้าวด้วย อีกทั้งยังทำให้ลดการก่อกวนของแมลงต่างๆ เช่น มอด มด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางบริษัทได้เริ่มนำข้าวตัวอย่าง ส่งต่อให้กับญาติผู้ที่มีภาวะน้ำตาลเกินหรือเบาหวานได้ทดลองทาน และเริ่มทานกันเองภายในครอบครัว ผลของการทดลองทานได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก ผู้ที่ทานประจำสามารถควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทได้นำข้าวทดลอง มาเข้าสู่กระบวนการผลิตที่ชัดเจนและก็มีมาตรฐานมากขึ้น และได้ทำการขึ้นทะเบียน อย.มีการจัดทำในรูปแบบกล่องบรรจุภัณฑ์ตามมาตรฐานของ อย.แล้วนำออกจำหน่ายโดยใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ว่าข้าวใบบุญ ซึ่งเป็นข้าวทางเลือกที่ทานได้ทุกคนในครอบครัวและดีต่อสุขภาพ ตลอดระยะเวลา ที่วางจำหน่ายสินค้าบนช่องช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคผลิตภัณฑ์ข้าวใบบุญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากลูกค้าใหม่กลายเป็นลูกค้าเก่าและกลุ่มลูกค้าที่ทานประจำอย่างต่อเนื่อง ทำให้ขณะนี้มีผู้ติดตามสะสมมากกว่า แปด พัน คน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้า เพื่อยกระดับสินค้าให้สามารถต่อยอดไปได้อีกหลายด้าน จึงได้ริเริ่มจะดำเนินการวิจัยตัวผลิตภัณฑ์ และได้นำผลิตภัณฑ์ข้าวใบบุญเข้าสู่กระบวนการวิจัย ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัทจึงได้ติดต่อไปยังอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อขอคำปรึกษาในการวิจัยต่อยอดผลิตภัณฑ์ จึงได้มาพบกับศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นศูนย์ที่มีผู้เชี่ยวชาญและความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีการวิจัย ในด้านฟีโนมิก และการให้บริการวิชาการอย่างครบวงจร ตั้งแต่ขั้นตอนการหารือเกี่ยวกับโจทย์วิจัย การออกแบบการวิจัย การดำเนินการวิจัยตลอดจนการถ่ายทอดผลการวิจัยให้กับผู้ใช้บริการ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการข้าวใบบุญของบริษัทร่วมกับศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลการศึกษาผลิตภัณฑ์ข้าวใบบุญในห้องปฏิบัติการ การทดสอบความเป็นพิษในเซลล์ด้วยข้าวที่ผ่านการย่อย พบว่าไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ลำไส้เล็กในหลอดทดลอง การทดลองหาค่าดัชนีน้ำตาลในหลอดทดลอง พบว่าการย่อยของข้าวใบบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่า จี ไอ ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับภาวะอื่นๆ การทดสอบการแสดงออกของโปรตีนที่ขนส่งกลูโคสเข้าสู่เซลล์ พบว่าเซลล์ที่ทดสอบด้วยข้าวใบบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าของ จี แอล ยู ที หนึ่ง น้อยสุดเมื่อเทียบกับภาวะอื่นๆ ข้าวใบบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าภาวะทดสอบอื่นๆ การศึกษาองค์ประกอบทางเคมีที่มีประโยชน์ในเซลล์ที่ทดสอบด้วยข้าวที่ผ่านการย่อยในหลอดทดลอง พบสารเมแทบอไลต์ที่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญและมีประโยชน์ต่อร่างกาย
สำหรับวันนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีความยินดีที่เราได้มีการแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับกับบริษัทเซ็นโตโกลเด้นนะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำข้าวใบบุญนะครับซึ่งข้าวใบบุญเนี่ยเป็นข้าวที่มีกระบวนการพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารในการมีอาหารสุขภาพนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้ ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะแล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพหลายอย่างซึ่งได้มีการทดลองใช้กับ ผู้บริโภคมาจำนวนหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวต่อมาเนี่ยทางบริษัทก็ได้มีแนวคิดที่จะมีการพิสูจน์ถึงกลไกการออกฤทธิ์ของข้าวว่ามันมีผลดีต่อสุขภาพอย่างไรก็ได้เลยได้มาร่วมมือกับทางศูนย์ฟีโนมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในการที่จะพัฒนามีการในการทำการวิจัยนะก็พบว่า มี ข้าวใบบุญของทางบริษัท เซ็นโตโกลเด้นกรุ๊ปเนี่ยนะครับ มีผลอย่างน้อยสามอย่างนะก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจในคุณภาพสินค้าของบริษัทมากยิ่งขึ้นครับ ผลจากการพิสูจน์นี้ทางบริษัทก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคแล้วคิดว่าคงจะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มาใช้ข้าวใบบุญของบริษัทมากขึ้นครับ
ค่ะด้วยตัวผลิตภัณฑ์ข้าวใบบุญของเรานะคะก็พัฒนามาจากกระบวนการของข้าวฮาง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวอีสานเราค่ะโดยบริษัทได้นำหลักการนี้ค่ะมาเข้าสู่กระบวนการเชิงอุตสาหกรรมขั้นแรกเลยก็คือการนำข้าวเปลือกนะคะมาแช่ในน้ำเพื่อคัดเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์หลังจากที่เราได้เมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแช่ในน้ำร้อนอุณหภูมิที่เรากำหนดในอุณหภูมิคงที่ที่เรากำหนดค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะมันจะเกิดกระบวนการเจลาติไนซ์กระบวนเจลาติไนซ์นี่ก็คือการนำสารอาหารที่เป็นวิตามินแร่ธาตุต่างๆค่ะให้ซึมเข้าไปในเนื้อข้าวนะคะหลังจากขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะนำข้าวเปลือกนี้ค่ะไปนึ่งด้วยไอน้ำแรงดันสูงด้วยอุณหภูมิที่ทางบริษัทกำหนด ซึ่งอุณหภูมินี้ต้องเป็นอุณหภูมิคงที่นะคะแล้วนำ ข้าวนี้ไปอบให้แห้งแล้วก็มาสีเหมือนข้าวเปลือกทั่วไปค่ะซึ่งหลังจากที่สีแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าข้าวใบบุญนี้จะเป็นเมล็ดสีเหลืองทองใส แล้วก็จะแตกต่างจากข้าวสารทั่วไปซึ่งกระบวนการต่างๆที่ที่กล่าวมาข้างต้นทางบริษัทก็คือจะควบคุมคุณภาพด้วยเครื่องจักรทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นข้าวที่มีอย.รับรองนะครับมีการทำการวิจัยอย่างที่เรามานำเสนอกันในวันนี้นะครับก็เป็นการวิจัยของห้องวิจัยวิทยาศาสตร์ ของฟีโนมของศูนย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับซึ่งศูนย์เนี่ย เป็นศูนย์ที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์มีการให้การ วิจัยมีการ พัฒนาแล้วก็เป็นการให้บริการที่ครบวงจรทางด้านของ วิทยาศาสตร์นะครับทางด้านวิชาการด้วยเราเชื่อมั่นในศูนย์แห่งนี้นะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นว่า สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพซึ่งซึ่งก็จากลูกค้าของเรา หลายพันคนในทดลองทานข้าวใบบุญตามที่เราแนะนำเนี่ย ก็เป็นผลทำให้ เบาหวานดีขึ้นความดันดีขึ้นนะครับเหล่านี้นะครับก็ จึงนำมาซึ่งผลงานวิจัยนี้ครับ ข้าวของเราเป็น ข้าวขาวนะครับต้องบอกว่าเป็นข้าวขาวที่ใช้ข้าวขาวนี้เพราะว่า ข้าวขาวเป็นข้าวที่สามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับแล้วก็มีการผลิตอยู่ตลอด แหล่งปลูกของเราอยู่ที่ภาคกลางนะครับเพราะว่าเป็นภาคที่ เป็นเป็นเป็นข้าวที่อยู่ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ นะครับช่องทางติดต่อของเราอยู่ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ใบบุญไรซ์ ดอท คอม ทาง ไลน์ แอด ทาง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรของทางคุณทางการตลาดของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ หก สอง แปด เก้า ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง โทรสอบถามได้นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะครับก็พร้อมจะส่งให้ฟรีนะ ยังไงคนไทยเราก็ต้องกินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าการการกินกินข้าวที่เราบ้านเรากินทั่วไปเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นข้าวน้ำตาลสูง ก็เราก็ลองเปลี่ยนข้าวมาเป็นข้าวที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำมี จี ไอ ต่ำ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รับสารอาหารในชั้นของเปลือกข้าวเข้าไปด้วย นะครับ ก็เรียนเชิญเชิญชวน ผู้ที่สนใจ ใส่ใจดูแลสุขภาพนะมาลองเปลี่ยนข้าวใบบุญลองทานดูสักหนึ่งเดือนก็รู้ผลแล้วครับว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับขอบคุณครับ
คือด้วยด้วยข้าวใบบุญของเราก็จะมีจัดโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นทุกๆเดือนให้กับลูกค้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นปีใหม่สงกรานต์วันแม่อย่างนี้นะคะถ้าลูกๆท่านไหนนะคะอยากจะซื้อข้าวใบบุญไปฝากคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยสอบถามมาที่เบอร์โทรของนิดได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สอง แปด เก้า ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง ซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นมอบให้มีของแถมมีส่วนลดแล้วก็ซึ่งโปรโมชั่นพิเศษของทางทางบริษัทของเราก็จะมีทานครบหนึ่งร้อยกล่องนะคะเก็บกล่องเปล่าไว้แล้วก็นำมาแลกทองซึ่งเป็นทองคำแท้นะคะ น้ำหนักหนึ่งกรัมหนึ่งวงถ้าเทียบกับราคาในปัจจุบันนี้น่าจะ สามพัน กว่าบาทได้นะคะยังไงก็ฝากข้าวใบบุญไว้ ให้กับทุกๆครอบครัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ